My Love Chanel ภูมิใจเสนอ ให้เสียงภาษาไทยโดยภาคนรก ขอกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวกาลีนา Free Fire น้องๆหนูๆทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็มาดูการ ล่อนลงของเรานะฮะเราจะไปล่าคิวกันอีกแล้วโอ้โห แม่ การล่าคิวของเรานี้น่าจะสนุกนะครับงานนี้ ในการลงแรงเราไม่ห่วงแรงนะฮะ ไม่ว่าแรงเราอยู่ในระดับไหนเราก็ไม่ห่วง เราห่วงคิวอย่างเดียว คิวต้องมาเป็นอันดับหนึ่งจังหวะนี้เราก็ต้องหาอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อจะไปต่อกรกับไอ้พวกวายร้าย เราไปดูกันเลยครับจังหวะนี้เราต้อง test ปืนสักหน่อยหรือเปล่าว่าปืนมันขัดลำกล้องหรือเปล่านั่นไง แม่กลัวปืนมันขัดลำกล้องนะฮะ เวลาเราเจอศัตรูเราออกไปยิงแล้วเกิดปืนมันขัดลำกล้องขึ้นมา ทำไมเราเป็นคนตายแทนนะฮะจังหวะนี้ข้างหน้าเหมือนได้เจอจิ้งจก วิ่งออกไปนะครับยิงออกไปยิงออกไปโอ้โห แตกครับโอ้โหจังหวะนี้ แม่ วิ่งอย่างนั้นไม่เหลือครับผม ML พลิงเก็บไปดีฮะ เอาละครับจังหวะเราต้อง steal kill อย่างเดียวฮะ เราไม่มีกันแอบครับจังหวะนี้เราแค่ ซุ่มดูมันว่ามันจะทำยังไงกับเราต่อ รู้ว่าข้างบนมีอีกตัวแน่นอนครับจังหวะนี้เราต้องอ้อมฮะ อ้อมจะอ้อมไปยิงออกไปโอ้หัวแตกครับโอ้โหไม่เหลือฮะ แม่ ใครก็รู้ฮะว่ามันแอบอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ก็เห็นจุดแดงอยู่แล้ว ไม่น่าเหลือฮะ กลไกสมองแบบนี้ กินขาดครับผม จังหวะนี้เราต้อง steal kill ต่อฮะ วิ่งลงไปของเขาครับข้างหน้าไม่มีตัวยิงเข้าไปยิงโอ้โหยิงเข้าไปแตกครับโอ้โห ข้างๆห้องน้ำเหมือนจะมีอีกตัวครับ เมื่อกี้แล้ว ผม ได้ยินเสียงหรือเปล่า เหมือนเสียงฝีเท้าจอกแจ๊กจอกแจ๊กอยู่ข้างหลังห้องน้ำนะ เอาจังหวะนี้ ย่องเข้าไปย่องเข้าไป ค่อยๆย่องเข้าไปฮะ ดึบกระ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 ดึบค่อยๆย่องเข้าไปฮะ เดี๋ยวมันรู้ ค่อยๆย่องเข้าไป ใช่หรือเปล่ามีหรือเปล่า นั่นไงครับปืนใช่เลยจังหวะนี้นับ1 2 3โบ๊ะโบ๊ะแตกครับไม่เหลือ แม่ ยืนนิ่งเป็นคุณเขาเลยพี่น้องเอ้ย เอาละครับจังหวะนี้เราก็ได้มา4คิวแล้วครับผม ลาคิวต่อฮะ อยู่นานไม่ได้ฮะ เลือดกำลังสูบฉีด แม่ลูกปืนอยากได้หัวคนอยู่พอดี จังหวะนี้ปะลาคิวต่อครับผมโอ้โห ก็ใครอยาก เล่นกับ ML Print ก็ได้นะครับผมแอดเข้ามาได้เลยนะฮะ จังหวะนี้ล่าคิวต่อฮะ ไปเราไปล่าคิวกันเลย แหมจังหวะวิ่งขึ้นมาบนภูเขานะฮะ ข้างหน้าเห็นแล้วครับผมโอ้โหวิ่งดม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 มองมองเอาเข้าไปครับจังหวะนี้ว่ายังไงยิงยิงยิงตอดไปตอดซ้ายตอดขวาตอดมาตอดหัวแตกครับไม่เหลือฮะ แม่วิ่งโดโดเดๆอย่างงี้ ไม่เหลือครับ ML Print กินขาดครับก็ศูนย์คมอย่างใบมีดโกนโอ้โหยิงปืนชี้ฟ้าไดโนเสาร์โผล่ซะหรอครับ แม่ เอาละครับข้างหน้า เห็นแล้วศัตรูของเรา กำลังปะทะกันอยู่น่าจะหลายตัวครับข้างหน้า แม่เดือดจังเลยครับ ว่ายังไงครับ โอ้โห UAV deploy โผล่ขึ้นมาข้างหน้า แม่เหมือนมันรู้จังหวะบวกกันนะฮะ นั่นไง2ตัว เอาละจังหวะนี้เราต้องเปลี่ยนสโคปแล้วฮะ มาร์ฟเขาให้ ว่ายังไงครับ แม่สัมผัสมันเสียเปรียบเราวิ่งลงอีกฝั่งดีกว่า ปะ เผื่อเราจะได้ <coughs> มีโอกาสได้เพิ่มอีกสัก 2-3 ตัว นี่เราก็5คิวไปแล้ว ว่ายังไงครับข้างหน้าหมอกำลังบีบ ว่ายังไงครับว่ายังไงโอ้เสียงปืนสนั่นอะไรอย่างนี้เราต้องเข้าไปแล้วละมั้งจังหวะนี้รอไม่ได้แล้ว โอ้โห เอ้ยไดโนเสาร์วิ่งออกมาโอ้ยิงโอ้โห โดนลัดฮะไม่รู้ผมลัดมันหรือมันลัดผมนะจังหวะนี้โอ๊ยแตกแล้วกู โดนอะไรวะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ทีมงานภาคนรกต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย